เกี่ยวดองตระกูล แซมยุรนันท์ เคลลี่หมั้น พลอยไพลิน สามเส้นทางรัก เคลลี่ธนภัทรจบรักนางเอกดัง เตรียมเข้างานวิวาห์เป็นครอบครัวแซมยุรนันท์ เคลลี่ธนภัทรแฮปปี้รักแฟนสาว พลอยไพลิน คบหาดูใจ เก้า เดือน ขอสวมแหวนจองไว้ก่อน ไร้อุปสรรคแม้ห่างกัน สิบ ปี บอกอนาคตเตรียมวางแผนแต่งงาน หลังจากครองตัวโสดมานาน แต่ดูเหมือนล่าสุดสเตตัสหัวใจ กลับมาหวานชื่นอีกครั้งแล้วสำหรับพระเอกมาเท เคลลี่ธนภัทรที่ปลูกต้นรักกับแฟนสาวนอกวงการ ดีกรีตระกูลดัง อย่าง พลอย พลอยไพลิน ภมรมนตรี ซึ่งเป็นหลานของแซมยุรนันท์ แม้อายุจะห่างกันกว่า สิบ ปี แต่รักครั้งนี้ก็ไร้อุปสรรคใดๆ แถมยังมองอนาคตด้วยกัน เตรียมวางแผนชีวิตคู่ครั้งใหม่อีกด้วย ซึ่งวันครบรอบ เก้า เดือนที่คบหาดูใจนั้น หนุ่มเคลลี่ก็เซอร์ไพรส์ซีนหวานหนักมาก ด้วยการสวมแหวนหมั้นให้แฟนสาว โดยบอกว่าเป็นการจองไว้ก่อน ก่อนจะหอมแก้มซ้ายขวาของแฟนสาว งานนี้ทำเอาแฟนๆถึงกับฟินและต่างยกตำแหน่ง เพราะหนุ่มคลั่งรักให้หนุ่มเคลลี่กันเลยทีเดียว ล่าสุดเคลลี่ธนภัทรได้ออกมาอัปเดต เรื่องราวความรักว่ารักครั้งนี้อยู่ในขั้นตอนไหนกันแน่ คบแฟนเด็กเลยมีอุปสรรคไปด้วยกันไม่รอด ผมว่ามันไม่เสมอไป มันก็ต้องมีส่วนในบางครั้ง แต่ว่ามันไม่ใช่ทุกครั้ง ผมว่าการใช้ชีวิตการเติบโตมากกว่า อย่างผมครึ่งแรกของชีวิต ผมใช้ชีวิตเติบโตที่อเมริกา มันเลยปลูกฝังมาแบบความคิดคนอเมริกัน วิธีใช้ชีวิตเราเวลาไม่ชอบอะไรเราก็จะพูด เราจะเป็นคนตรงไปตรงมา ถ้าจะให้เรามานั่งคิดโกรธอะไร ทำอะไรผิดผมว่ามันไม่ใช่ ผมว่าอายุไม่ใช่อุปสรรคที่ทำให้เลิกกัน มันไม่ใช่ ถ้าคบก็คบ เลิกก็ยังเป็นแฟนกันได้ เห็นว่าคบกันเก้าเดือน แต่สวมแหวนให้กันแล้ว ไม่ได้สวมแหวนอะไรแบบนั้น เป็นของขวัญ แต่ถามว่าจริงจังไหม จริงจังครับ ผมไม่เคยคบกับใครต่ำกว่าสี่ปีนะครับ และผมขอพูดตรงโต๊ะนี้เลยว่าผมไม่เคยเลิกกับใคร เพราะว่ามือที่สามเลย ไม่เคยมีข่าวว่าเคลลี่เลิกกับคนนี้ ไปคบกับคนนี้เลย ผมชัดเจนครับ กลัวว่าความห่างของอายุกับคนนี้อีกไหม ไม่กลัวครับ เพราะว่ามันไม่มีผล และพลอยเองเขาก็โตแล้วด้วย ไม่ได้กลัวเรื่องนี้เลย ส่วนมากอย่างที่บอกคนเรามันเติบโตมาคนละอย่าง ใช้ชีวิตกว่าจะมาเจอกัน อย่างเขาอายุ สี่สิบ ปี กว่าจะมาเจอกัน ก็มีบางอย่างที่ต้องปรับเข้าหากันเยอะ